เปรย์พ่นแก้ปวดนะครับ
อ๋อ เฮ็ด เฮ็ดจากหยัง เฮ็ดจากหยังครับ
เฮ็ดจากสมุนไพรเก่าเก้าอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นเถาเอ็นอ่อนบ้านเฮาก็เครือเอ็นอ่อน
ค่ะ อ๋อ อาอืมเกลือเอ็นอ่อนนะครับ อิหยังอี
เครือเอ็นอ่อนเถาวัลย์เปรียงบ้านเฮาเอิ้นเครือตาป้า
อา อา เกลือตาป้าเนาะอา
ครับอันนี้ของของบ้านเฮาแล้วก็พวกไพล
อืม ไพลไพลคือหยังครับไพล
นะครับ ว่านว่านไฟ
ว่านไพลโอ้ ว่านไพลบ้านเราเนาะเออ
ว่านไฟบ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ
ขมิ้น
อา
นะครับที่ที่มันเป็น
ค่ะ
เอ่อเกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับเส้นเอ็นนะครับเฮาก็เอาเอาสมุนไพรเนี่ยดึงโดยการสกัด
ค่ะ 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 อา สกัดจั่งใดครับ
สกัดสกัดเย็น
อืม สกัดเย็นนี่เพิ่นมีขั้นตอนประมาณใดครับ
สกัดเย็นก็คือเฮาเฮาได้สมุนไพรสมมุติว่าได้ได้
อืม อืมอืม
ขมิ้นนะครับเฮาก็ไปล้าง
อา
ล้างให้มันสะอาด
ค่ะ
แล้วเฮาก็มาหั่น
หั่นเป็น
อ่าหั่นเป็นชิ้น
ละเอียดละเอียด ละเอียดเลยบ่ครับ
ครับหั่นเป็นชิ้นละเอียดก็ได้บ่บ่ละเอียดหั่นเป็น
อา อา อา
เป็นเป็นเป็นแว่นเป็นแว่นเฮาก็ผึ่งลม
อาเป็นเป็นแว่นเป็นแว่น ดึงลมนี่ดึงจั่งใด
ผึ่งลมผึ่งลม
โอ้ผึ่งให้มันคายน้ำออก
เอ่อถ้าเฮาบ่มีเครื่องอบเฮาก็ผึ่งลม
ผึ่งลมให้มันเหมือนกับคายคายน้ำ
ให้มันให้มันอ่า
คายน้ำออก
คายน้ำออก
เออ
บัดเฮาก็เอาไปใส่โหล
อืม อืม
โหลแล้วก็เฮาใส่โหลแล้วเฮาก็เทแอลกอฮอล์ฟุตเกรดแอลกอฮอล์เก้าสิบห้าที่เฮ็ดจากข้าว
อืม อา อ๋อ อ๋อ
มาเท
เทผสมนี่บ่ครับ
เทเทเทให้มันท่วมสมุนไพร
ท่วมท่วมสมุนไพรให้ ให้หมักไว้ เป็นการหมัก
เอ่อหมักไว้อยู่เป็นอาทิตย์
หมัก อ๋อ
หลังจากนั้นเฮาจั่งมาเอา
คั้นเอาน้ำ คั้นเอา
บ่ครับบ่ได้คั้น
บ่จั่งใดครับ
เฮาก็เทเอาสมุนไพรที่เฮาเฮาตั้งไว้
อา อา
เฮาไอ้ไว้เฮาดองไว้นี่
อา ค่ะ
มาเทใส่ไอ้ถ้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้วยเซรามิก
ค่ะ
ครับถ้วยถ้วยที่เอามาเซรามิก
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็เทใส่ถ้วยหลายๆถ้วยไว้
ค่ะ
บัดนี้เฮาก็มาไล่ถ้ามันเฮาบ่มีเครื่องเครื่องอีแวปเฮาก็ใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พัดลม
ค่ะ
เอาใส่ถ้วยตั้งเรียงกันไว้เฮาก็เปิดพัดลมใส่แล้วมันไล่
เป่าเป่าให้มันไล่ออก ไล่เย็น
ไล่แอลกอฮอล์ออกจากถ้วย
อ๋อ ทีนี้
มันก็สิเหลืออยู่แต่สารบัดนี้
ส สารคือหยัง สารคือน้ำตัวนี้บ่
สารสกัดน้ำน้ำของไอ้
อ๋อ
สมุนไพรที่เฮาเอามาสกัดนี่
อ๋อ
อ่ามันก็สิได้
อ๋อ เป็นน้ำมันบ่ครับ
มันเป็นน้ำมันนะมันก็สิอยู่ติดอยู่ในถ้วย
ครับผม อ๋อครับ
หลังจากแอลกอฮอล์ออกเบิดแล้วก็ติดอยู่ในถ้วย
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เฮาสิเอามาใส่กับอีหยังเฮาก็ต้องเอา
ค่ะ อ๋อ
เอาเอาที่มันเป็นสมมุติว่าเฮาสิมาเฮ็ดแก้ปวดหลังปวดก็ต้องเอาสารที่
อา เกี่ยวกับแก้ปวด
มาดึงเออมาดึง
อ๋อ
ดึงตัวนี้อาจว่าสิเป็น
เหมือนเหมือนเป็นส่วนผสมบ่ครับ ส่วนผสมจาก
ครับส่วนผสม
อ๋อ
เป็นตัวมาดึงสาร
อ๋อ ครับ ค่ะ
เออ
อ๋อค่ะ
เฮาก็จะเอาม้วนนั้นมามามาดึงเอาสารจากถ้วยนั่น
ครับ ค่ะ ค่ะ
เฮาก็จังสิเอามาผสมกับส่วนต่างๆบ่ว่าสิเป็น
ค่ะ ค่ะ
พิมเส
อา
น การบูรส่วนผสมมันจะมีพิมเสนมีการบูร
อืม ที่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 เอามาผสมกับตัวนี้แม่นบ่ครับอ๋อค่ะค่ะ
ครับเอามาผสมใส่ม้วนนี่คือมันจะสิเฮ็ดให้
ค่ะ มีคุณสมบัติ
ผ่อนเอ่อผ่อนคลายคลายกล้ามเนื้อ
อ๋อ มีกลิ่นที่เป็นแบบระเหยได้
ครับระเหยได้
ทาแล้วแห้ง ทาแล้วแห้งเร็ว
ครับคือเฮาพ่นใส่ปุ๊บมันก็สิระเหยเลยแต่ข้อเสียของสมุนไพรมันก็คือสีมันสิ
ครับ ค่ะ ค่ะ สีสิเป็นจั่งซี้เนาะ
สีมันสิเหลือง
เออ เอ๊ะ ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติแต่ว่าถ้าติดเสื้อติดหนังสิเฮาพึ่งแดดมันก็
เออ มันก็หาย
หาย
บ่บ่เป็นคราบเลยนะครับเนาะ
ครับ ครับบ่เป็นคราบ
อ๋อ คุณสมบัตินี่ เอ๊ะ อิหยังนะครับ คุณสมบัติของ ของสมุนไพรตัวนี้ คุณสมบัติเวลาเราฉีด เวลาเราฉีดไปหม้องจั่งใดนะครับ
มันสิ คลายเส้นครับถ้าเจ็บหลังเจ็บเอวสิกล้ามเนื้อเฮาเล่นกีฬาหรือเฮาเฮ็ดงานหนักมันมัน
คลายเส้น อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
เส้นตึง
อ๋อ
เส้นตึงเฮาก็พ่นใส่
อ่า
จุดศูนย์รวมของประสาทมันสิอยู่อยู่อยู่หม้องหลังนะครับอยู่อยู่ช่วง
อ่า อ่า แม่นบ่ครับ อ่าเออ
ช่วงเฮาก็พ่นใส่นี่แล้วก็พ่นหม้องที่มันเจ็บนำ
ครับ อ๋อ หมายความว่าสมุนไพรมันมีฤทธิ์เป็นออก ออกฤทธิ์ร้อนเวลาเข้าไปมันก็จะไป
อ่า ออกที่ลองอ่า
เวลาเวลาอาการปวดมันจะเป็นเป็นการหดของกล้ามเนื้อสินะมันก็ไป
อ่า ครับมันก็สิคลาย
เวลาความร้อนไปถึงมันจะคลายอ๋อ
คลาย
ให้เลือดไหลเวียน
คลาย ครับเลือดไหลเวียน
อ่าเลือดไหลเวียนเลือดไหลเวียนนี่
อ่ามันจะขยาย
หลังจาก อ๋อ ขยายกล้ามเนื้อเราเอออ๋อ
ครับขยายกล้ามก็เส้นเลือดเฮามันก็สิเฮ็ดให้
อันนี้ อ่า
เลือดไหลเวียน
อ่า
ก็สิคลาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ โอเคครับพี่น้อง
ใส่ใส่ดี
ใช่ดิ
ใส่ดี
ถ้าผู้ใดสนใจนี่ติดติดต่อได้ไหม
สนใจก็สั่งสั่งซื้อได้นะครับ
เออนะครับก็สิมี
บ่ไอ้
มี Facebook นะครับนี่มี
ครับมีมีเฟซมีไลน์นะครับ
นี่นี่ เออนี่ครับ มีเฟซด้วย Facebook เพิ่นชื่อว่านะครับ นวลบริษัทนวลจันทร์นะครับเนาะ Made in Thailand หรือว่ามีเว็บไซต์เนาะ
นวลนวลจันทร์ ครับนวลจันทร์ ครับ
หรือว่า Facebook ว่า นาลีนไทยแลนด์นะครับ
ครับเพราะว่าที่ที่ซื้อนาลีนนี่เพราะว่า
อ่า อ่าอ่า
นวลจันทร์มันมีคนจดลิขสิทธิ์แล้วเฮาก็เลย
อ๋ออ๋อนี่ อ่า
จริงๆแล้วผู้ผู้ผลิตนี่ซื้อนวลจันทร์
อ๋อ
แต่ว่า
อ่า
อ่ามันไปซ้ำกับของของของคนเขามีลิขสิทธิ์แล้วก็เลยต้อง
อ๋อ เขาจะ อ๋อแล้วอันนี้ก็เราจดลิขสิทธิ์ใหม่เออนี่ครับ
อ่าก็เลยเป็นนาลีน
ค่ะ นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ สามารถนะครับ โทรไปที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า นะครับ แปด สอง เจ็ด นะครับ แล้วก็ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า เลยครับพี่น้องนะ ผู้ใดสนใจแล้วก็ติดต่อเข้าไปที่ไลน์นะครับ S N A R E E N นะครับนะสามารถสอบถามได้ครับ โอเคครับพี่น้องผู้ใดที่รับชมนะว่าเป็นข้อมูลก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับร่ำรวยไปใส่กับไปดีมาดีมีโศกมีทรัพย์นะครับทวีผลไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับ
สวัสดีครับ